เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ฟัง ที่รักทั้งหลาย พุทธบริษัททั้งหลายที่เคารพนับถือ ทั้งหลายทุกทั่วหน้า วันนี้เป็นวันพุธ ที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตุ๊พ่อจะเล่าเรื่อง ผี ให้ฟังกันเนอ หากเรื่องนี้มีชื่อผู้ใด ไปตรงกับท่านผู้ใด ตุ๊พ่อก็ขออภัย ด้วยเนอ ที่นำมาเล่า มีจิตเป็นมหากุศล หวังเป็นธรรมทาน ขอท่าน ที่ไม่ได้รับอนุญาตเอ่ยชื่อ ขอได้โปรดยกโทษให้อภัยด้วยเนอะ <coughs> นานมาหลายปีแล้ว ที่วัด พระพุทธธรรมป่าไผ่ เมื่อกำลังก่อร่างสร้างวัด ขึ้นมาใหม่ๆนั้น ก็มีอุปสรรคมากมาย ทั้งภายในวัดและภายนอกวัด ขนาดชาวบ้านบางกลุ่ม ไม่พอใจ ข่มขู่ จะเข้ามาเผาวัด จะยกขบวนพากันมา สร้างสถานการณ์ ให้วัด ตั้งอยู่ไม่ได้ ปลุกระดมมวลชน ยกขบวน มีรถขยายเสียง เขียนป้ายขับไล่ ไอ้สิงออกไป เอาถ้ำกูมา พร้อมกับจุดประทัดและพลุเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เข้ามาจนถึง เขตบริวารบริเวณวัดกันเลย คุณทัศนียา มานอนที่วัด ฝันว่า ผีที่ตายเก่า เน่าไปแล้ว มานานแสนนาน ที่อยู่บน ภูเขาหลังถ้ำนี้ บอกว่าที่วัดมีอุปสรรค มากมายนั้น พวกเขาก็มีส่วน ร่วมในอุปสรรคนั้นๆด้วย คุณทัศนียาถามว่าเพราะอะไร คณะผีบอกว่า เพราะพระอาจารย์สิงห์ ไม่ได้ช่วยพวกเขาเลย คุณทัศนียา เอ เวลาเขาทำบุญทุกครั้ง ทางวัดก็ทำพิธีบวงสรวง ประกาศ สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน ตามอริยประเพณีทุกๆประการ เชื้อเชิญอาราธนาตั้งแต่พระนิพพาน ลงไปถึงยมโลก พวกคุณ ทำไมไม่มารับบุญกันล่ะ พวกคุณ ไม่ทราบกันเลยหรือ พวกผี รู้แต่พวกเรา รับบุญไม่ได้ อ้าว คุณทัศนียาพูด เพราะอะไรอ่ะ พวก ผีทั้งหลาย เพราะพวกเราเป็น พวกผี หรือวิญญาณชั้นต่ำสุด รับไม่ได้ ถ้าจะรับได้ก็แบบที่ คนทั้งหลาย ทำพีกรรม เนื้อย่าง เนื้อปลาปลายำ ข้าวน้ำ ไข่ต้มวางกับพื้นดิน หรือเอาใบตองวางน้อยก็เอาใบตองวางไว้หน่อยก็ได้ ถ้าทำแบบนั้นแล้ว ถึงจะได้รับ ความสุข คุณทัศนียา เวลานี้ พวกคุณทั้งหลาย ต้องการอะไรบอกมาสิ พวกผี ขอไข่ต้มพันฟอง ข้าวน้ำ เอามาทำพีกรรมที่รอยพุทธบาท เอาวางบนใบตอง ก็ได้นะ อย่าไปวางบนพื้นที่ศาสนา ที่หนึ่งสิ่งใดให้เอาวางบนดิน ขอให้ช่วยตามนี้นะ เมื่อคุณทัศนียาตื่นจากฝันมาแล้ว ก็ตั้งใจ พูดว่า ถ้าความฝันนี้เป็นเรื่องจริง ก็ขอให้ฉันถูกหวยก็แล้วกันนะ ฉันมีสตางค์แล้วฉันจะจัดการให้ ตามที่พวกเธอทั้งหลายขอ พวกผีมาเข้าฝันว่า ถ้าคุณอยากจะถูกหวยก็ จะบอกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ให้ งวดที่จะออกมางวดนี้นะคือเลข สองเจ็ดศูนย์ คุณทัศนียาก็ ถูกหวย จากกรุงเทพขึ้นมา ขอคุณสวัสดิ์บุญทองบ้านพระทับบ้านป่าไผ่ มาช่วย ไปเหมาซื้อไข่ต้มมาร้อย หนึ่งพันฟอง แล้วก็ไปทำพิธีกรรมให้ที่บนถ้ำนั้น วันนี้คือวันที่ยี่สิบห้า วันวันวานนี้นะเนาะไม่ใช่วันนี้เนาะขอโทษเนอะ วันวานนี้เป็นวันเมื่อวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกคุณทัศนียา ได้ขึ้นมาที่วัดเพื่อจะมาร่วมงาน เสริมดวงชะตาสิบชะตาหลวง ในวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ ตุ๊พ่อ ได้คุยกันถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้ว และก็รู้สึกสงสารผีที่ อดอยากทั้งหลายเหล่านั้นอีก จึงได้มอบเงินให้ สองพัน บาทเพื่อไปซื้อไข่ต้มมา ได้เท่าไรก็เท่านั้น แล้วให้คุณทัศนียากับพระประสิทธิ์ พระเต้ที่อยู่ที่วัด พากันไปทำสี่กรรมช่วยวิญญาณทั้งหลาย ที่อยู่มานานๆเหล่านั้น ที่บนหลังถ้ำที่บริเวณรอยพระพุทธบาทตามที่ผีต้องการ คราวนี้ทำไปเพื่อสงเคราะห์จริงๆ ไม่ได้พากันขอหวยเลย ขอเล่าเรื่องที่เป็นคติ ให้ฟังต่อ ในอดีตกาลที่ผ่านมา คุณตุ๋ย สามีสามีจะไป งานต่างประเทศ พระอาจารย์ของคุณตุ๋ยแนะนำว่า เพื่อความปลอดภัยและ ไม่มีอุปสรรคใดๆ ให้ทำพลีกรรมสามระดับ ระดับที่หนึ่ง แบบหมูนอนตอง ข้าวน้ำ ไม่ต้องใส่ภาชนะเอาวางกับดิน เพื่อ ให้วิญญาณชั้นต่ำที่กำลังตกระกำลำบากทั้งหลายได้รับ ระดับที่สองเป็นระดับกลาง ให้ตั้งโต๊ะปูด้วยผ้าขาว เครื่องสักการะ บูชาตามแบบ ที่เราเคยบูชาพระภูมิกันนั้น มีกล้วยน้ำว้าไก่ต้ม หัวหมู ข้าวปากหม้อส้มโอ บายศรีปากชาม ถวายบูชาพระพรหม ตอนสายอย่าให้เวลาเกินสิบโมงเช้า ขั้นที่สาม คือให้บูชาเทวบุตรเทวดา พระอินทร์พระพรหมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คุณพระรัตนตรัย บูชาแบบ การเจริญพระกรรมฐาน ให้ไหว้พระสวดมนต์ภาวนา ทำจิตให้เป็นสุข แล้วอุทิศส่วนกุศลผลบุญผลบุญนั้นถวาย ทำการบูชาทั้งสามอย่างทั้งสามระดับนี้แล้ว ให้ขอความช่วยเหลือ ทั้งผู้อยู่ผู้ไป ขอให้ไปดีมาดีมีความสุข มีโชคมีลาภ การงานไม่มีอุปสรรคใดๆ ขอให้สมปรารถนาทุกๆประการด้วยเถิด อีกประการหนึ่ง <coughs> พระเดชพระคุณ พระอาจารย์ของคุณตุ๋ย แนะนำว่า ลูก จ๋า องค์พ่อนี้นะ รวยที่สุดแล้ว ได้นิพพานสมบัติแล้ว แต่จะแนะนำให้ลูกหลานทำ เพื่อให้ลูกหลานทั้งหลายร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีไปตลอดตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน วิธีการก็คือเมื่อเขา สร้างพระเจดีย์ก็ดี สร้างพระประธานองค์พระพุทธรูปเจ้าก็ดี ให้ซื้อทองคำ แท้ทำเป็น พระอบที่จะบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ ที่จะเอาไว้ในองค์พระและในองค์พระเจดีย์นั้น ถ้าหากว่าผู้ใดฐานะต่ำ เงินไม่มาก ก็ซื้อแผ่นทองคำเปลว ไปบูชาไว้ในองค์พระ เจดีย์และองค์พระพุทธรูปก็ได้ <coughs> ทำถวายไว้ใน พระพุทธรูปและในพระเจดีย์ ถ้าทำแบบนี้แล้วจะไม่พบกับความอดอยากยากจนใดๆ จะเป็นมหาเศรษฐีตลอดไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเนอ ต่อไปจะเล่าเรื่องผีหิวให้ฟัง อีกครั้งหนึ่ง <coughs> ที่หน้าพระวิหารวัดพระพุทธ วัดพระธาตุจอมแจ้ง <coughs> อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตุ๊พ่อ ทำพิธีบวงสรวงแบบสองโต๊ะ แบบวัดท่าซุง เมื่อธูปหมดดอกแล้วก็กล่าวคำอำลาเครื่องบวงสรวง นางขันแก้วบ้านตีนธาตุ ไปร่วมงานโดย เวลา เวลาตุ๊พ่อทำพิธี นางขันแก้วเขาก็หลับตา นึกตามไปด้วย อธิษฐานไปด้วย เมื่อ กล่าวลาเครื่อง บวงสรวง เมื่อเสร็จพิธีแล้ว พระและ เทวดา ทั้งหลาย เสด็จกลับไปหมดแล้ว ก็มีผีหิวท่านหนึ่ง รีบเข้ามาคว้าไก่ต้ม แอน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 หนีไปเลยทันที <laughs> ที่ตุ๊พ่อนำมาเล่านะ จริงไม่จริงคุณขันแก้วเล่าให้ฟังอย่างนี้นะ พวกเราทั้งหลาย ได้รับฟังแล้ว จะมีบางท่านอาจจะถูกใจก็ได้ บางท่านอาจจะไม่ถูกใจก็ได้ แต่ไม่เป็นไรเนอะ ท่านผู้ใดถ้าไม่ถูกใจ ตุ๊พ่อก็ ขออภัยนะ ที่บังเอิญได้มาฟังเรื่องนี้นะ ท้ายทุกสิ่งน้อย วันที่ ยี่สิบแปด นี้ก็เป็นวัน ทำบุญใหญ่ สืบชะตาหลวงเสริมชะตาวาสนาชีวิต ให้แก่ตุ๊พ่อและ ทุกๆพระองค์ทุกรูปทุกนามที่มาร่วมบำเพ็ญกุศล และฝากปัจจัยมาร่วมบำเพ็ญกุศลในคราวนี้ ตุ๊พ่อก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย คุณครูบาอาจารย์ คุณพระกรรมฐาน คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วทั้งจักรวาล คุณพระพรหมและเทวดา ทุกทนหน้า ขอได้โปรดประทานพร ให้ทุกพ่อและ ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์พระพระสงฆ์ทั้งหลายที่มีเมตตามา ร่วมในงานนี้และ ท่านทั้งหลาย ที่มีจิตศรัทธาได้ร่วมบริจาค ได้ส่งรายชื่อมาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ทุกทั่วหน้า ตลอดถึงผู้รับฟังทุกทุกท่าน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทุกๆอย่างทั้งยามหลับยามตื่น ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมีโชคใหญ่ลาภใหญ่ไม่ขาดสาย ขอให้มีสุขภาพร่างกายจิตใจแข็งแรงดี ใช้งานได้ตลอดไปจนกว่าจะหมดลมหายใจทุกทนหน้า และขอให้ท่านทั้งหลาย และผู้พูดด้วย และผู้ได้มารับฟังเรื่องนี้ด้วยทุกทนหน้า มีโชคใหญ่ที่สุดในชีวิต คือได้บรรลุธรรมในพระพุทธศาสนา ตั้งแต่พระโสดาปัตติผล ไปจนถึง พระอรหัตผล ขอได้บรรลุธรรมในพระพุทธศาสนา ตั้งแต่พระโสดาปัตติผล ไปจน ถึงพระอรหัตผล ขอได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ ทุกทนหน้าด้วยเถิดเน้อ ขอเจริญพร ที่พูดซ้ำตะกุกตะกัก เพราะความชราลิ้นมัน ไม่ค่อย <laughs> ลิ้นมันไม่ค่อยดีเนาะ ลิ้นมันแข็งแข็งชอบกลนะ โชคดีเน้อ อยู่ดีมีสุขเน้อ มีความรักความสามัคคีกันเน้อ ขอให้ครอบครัวเป็นสุข ขอให้ประเทศชาติบ้านเมืองเราเป็นสุข ขอให้ประเทศไทยของเรา ดำรงคง ไว้ได้ตลอดไป ขอให้ หลักของ ประเทศ คือ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จนจงอยู่คู่กับ โลกนี้ไปตลอด สิ้นกาลนานเน้อ ขอเจริญพร